มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทูลเกล้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพเพื่อเทิดทูนยกย่องในพระปรีชาสามารถส่วนบัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรกันอย่างเนืองแน่น เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเพลิงไหม้โชตนาบาซ่ายังไร้ข้อสรุปเดินหน้าสอบยังไม่ชัดอุบัติเหตุหรือเผาไล่ที่ พายุฝนถล่มบ้านเรือนเสียหายกว่า 90 หลังที่อำเภอแม่ออนพ่อเมืองเชียงใหม่สั่งการให้ปภ.ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ภาคเหนืออากาศลดฮวบ 5-10 องศาหลายพื้นที่ต้องก่อไฟผิงเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายขณะที่อุตุยังมีประกาศเตือนอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 27 มกราคมนี้ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นประจำวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2559 ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 ช่องหมายเลข 30 และทางช่องไฮนอนิวเวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนะคะก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ค่ะดารานักแสดงชื่อดังของประเทศไทยของเรานะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพปอทฤษฎีสหวงศ์เป็นกรณีพิเศษค่ะที่เมรุวัดกลางอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งหลังจากที่เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาทางครอบครัวสหวงศ์ค่ะก็ได้เคลื่อนย้ายศพของคุณปอทฤษฎีนะคะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมาบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งในวันที่ 19 มกราคมนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้โปรดให้นายสุริยพันธ์ราชวังเมืองผู้ช่วยผู้ควบคุมวังเทเวศค่ะเชิญน้ำอาบศพส่วนพระองค์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและเชิญพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพของปอทฤษฎีสหวงศ์ก่อนที่เมื่อวานนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่เมรุวัดกลางอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะก็มีบรรดา นักแสดงดารานะคะคนในวงการบันเทิงค่ะผู้จัดละครต่างๆนะคะไปร่วมไว้อาลัยให้กับคุณปอทฤษฎีแล้วก็ร่วมส่งคุณปอเป็นครั้งสุดท้ายค่ะรวมไปถึงประชาชนนะคะก็ได้ไปร่วมในงานเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมซึ่งคาดว่านับแสนคนเลยนะคะที่ร่วมใจกันไปส่งคุณปอทฤษฎีเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อยค่ะเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็ทางครอบครัวสาวงก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีเก็บอัฐิของคุณปอทฤษฎีที่วัดกลางพระอารามหลวงนะคะก่อนที่จะมีพิธีลอยอังคารค่ะที่อ่าวไทยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีต่อไปค่ะในนามของ LC Cable TV ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวสหวงศ์แล้วก็ขอเป็นกำลังใจค่ะให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิในการที่จะสู้ต่อไปนะคะ ต่อกันด้วยเรื่องของการ พระราชทานปริญญาบัตรค่ะให้แก่บัณฑิตที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ 25 มกราคมถือว่าเป็นวันแรกค่ะของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในคราวประชุมเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเทิดทูนยกย่องในพระปรีชาสามารถในด้านพยาบาลศาสตร์โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและนายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 50 ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในวันนี้ค่ะณหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 50 ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น 6,664 คนโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและนายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฝ้ารับเสด็จค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะเป็นวัน พระราชทานปริญญาบัตรนะคะแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสำหรับผู้ที่จะใช้รถใช้ถนนในเส้นทางดังกล่าวนะคะโดยเฉพาะเส้นทางด้านหน้าหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็ต้องศึกษาเส้นทางกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาการจราจรติดขัดนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ประเด็นเหตุเพลิงไหม้นะคะที่บริเวณร้านค้าโชตนาบาซ่าค่ะเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกนะคะก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจความเสียหายพร้อมกับสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่นำโดยพันตำรวจโทฐานันดรวิทยาวุฒิกุลนักวิทยาศาสตร์หัวหน้าพิสูจน์หลักฐานนำทีมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าโชตนาบาซ่าถนนโชตนาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีพันตำรวจโทอิทธิรัตน์แสนปัญญาพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกเข้าสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมสำรวจเพื่อประเมินความเสียหายค่ะ พันตำรวจโทฐานันดรวิทยาวุฒิกุลหัวหน้าพิสูจน์หลักฐานกล่าวว่าจากการตรวจสอบดูสภาพโครงสร้างร้านที่เสียหายแล้วเจ้าหน้าที่พอจะทราบแล้วว่าต้นเพลิงเกิดจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านในแต่ขณะนี้รอทางพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อนำมาประกอบการสืบสวนแล้วก็สรุปนะคะว่าบริเวณที่เกิดต้นเพลิงนั้นเป็นบริเวณไหนกันแน่นะคะก่อนที่จะประเมินมูลค่าความเสียหายซึ่งก็เป็นหน่วยงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ร่วมลงพื้นที่ประเมินความเสียหายในครั้งนี้ค่ะพันตำรวจโทอิทธิรัตน์แสนปัญญาพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกกล่าวว่าที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่กว้างไม่แบ่งล็อกที่ชัดเจนมีการแบ่งเป็นร้านค้าได้ประมาณ30ล็อกประเมินมูลค่าเฉพาะตัวโครงสร้างร้านที่เป็นลักษณะเพลิงขายสินค้ายังไม่รวมตัวสินค้านะคะอันนี้แค่ประเมินแค่โครงสร้างของร้านค่ะคิดเป็นมูลค่าประมาณ 500,000 บาทความเสียหายทั้งหมดนะคะต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสาเหตุของเพลิงไหม้ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเป็นอุบัติเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าเป็นเพลิงไหม้เพื่อไล่ที่ค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดๆออกแต่จากการสอบสวนผู้ค้าทราบว่ามีเพียงบางร้านเท่านั้นที่ทำประกันภัยไว้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้เชิญตัวนางตวงทิพย์ตันสุวัฒน์อายุ 65 ปีเจ้าของโชตนาบาซ่าค่ะมาให้ปากคำซึ่งนางตวงทิพย์ก็เป็นเพียงผู้เช่าเท่านั้นนะคะส่วนเจ้าของพื้นที่ที่แท้จริงก็เป็นของบริษัทเมโทรเมชิเนอรี่จำกัดค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปนะคะว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าเป็นการเผาเพื่อไล่ที่นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชม ต่อกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศค่ะซึ่งภาคเหนือของเรานะคะก็ยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะคะได้ออกประกาศแจ้งเตือนว่าในช่วงวันที่ 24 มกราคมก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 27 นะคะจะมีฝนตกค่ะแล้วก็มีลมแรงนะคะประกอบกับจะมีอุณหภูมิที่ลดลง 5-10 องศาเซลเซียสค่ะซึ่งล่าสุดนะคะพายุฝนก็ได้ถล่มบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายกว่า 90 หลังค่ะที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะได้เกิดพายุฝนตกหนักมีลมแรงค่ะทำให้บ้านเรือนประชาชนกว่า 90 หลังได้รับความเสียหายนะคะหลังพายุฝนค่ะได้ถล่มทำให้ทั้งต้นไม้นะคะเสาไฟโค่นล้มค่ะที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหลังคาปลิวนะคะต้นไม้โค่นลงมาขวางถนนนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลออนกลางและฝ่ายปกครองค่ะกำลังระดมทีมงานออกสำรวจและช่วยเหลือในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนค่ะความเสียหายยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวและในขณะนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กำชับให้ทางปภ.นะคะลงพื้นที่ช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองนะคะพร้อมกับมีลมแรงด้วยนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้อย่างที่อุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนค่ะก็ต้องติดตามในเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันด้วยนะคะในช่วงนี้ขณะที่ภาคเหนือค่ะก็มีอากาศเย็นลงนะคะลดลงอยู่ที่ 5-10 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดดอยนะคะดอยอินทนนท์เช้านี้วัดได้อยู่ที่ 3 องศาเซลเซียสค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์ตลอดทั้งวันค่ะมีลมแรงและหมอกลงจัดอุณหภูมิลดลง 3 องศาเซลเซียสนะคะโดยเฉพาะบนยอดดอยตามหุบเขาต่างๆดอยปุยดอยสุเทพค่ะมีฝนตกแล้วก็มีลมแรงนะคะทำให้อุณหภูมิลดลงเหลือเพียง 5-10 องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะขณะที่ในเขตเมืองอุณหภูมิก็อยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสประกอบกับมีฝนตกและก็ลมแรงด้วยนะคะโดยสภาพอากาศที่หนาวเย็นกระทันหันทำให้ประชาชนต้องนำเสื้อกันหนาวผ้าพันคอกลับมาสวมใส่กันอีกครั้งค่ะขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามยอดเขานะคะยอดดอยก็ต้องก่อไฟผิงแล้วก็ต้มน้ำดื่มค่ะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะคะอย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 มกราคมนี้จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือซึ่งจะส่งผลให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเกิดขึ้นและยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อไปอีกค่ะ ค่ะเช้านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเช้านะคะคุณผู้ชมที่มีอากาศหนาวที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาค่ะก็อุณหภูมิวัดได้อยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะคะแน่นอนค่ะอย่างที่อุตุนิยมวิทยาได้เตือนนะคะว่า จนจะไปถึงวันที่ 27 ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีฝนตกมีลมแรงนะคะแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะต่อไปอีกนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมก็ต้องติดตามในเรื่องของสภาพอากาศรวมไปถึงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะในขณะที่จังหวัดใกล้เคียงของเราค่ะคุณผู้ชมก็มีอากาศที่หนาวเย็นค่อนข้างหนาวจัดนะคะกว่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะอย่างจังหวัดเชียงรายค่ะอุณหภูมิเช้านี้ก็อยู่ที่ 9-10 องศาเซลเซียสนะคะประกอบกับมีฝนตกแล้วก็มีลมแรงด้วยนะคะทำให้อากาศยิ่งหนาวเลยนะคะขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวค่ะก็มีหิมะตกเกิดขึ้นนะคะแน่นอนค่ะว่าในไทยก็ยังไม่แน่นะคะคุณผู้ชมอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะซึ่งพื้นที่ดังกล่าวก็ห่างจากจังหวัดเชียงรายไม่ถึง100 กิโลเมตรนะคะทำให้จังหวัดเชียงรายก็ได้รับความหนาวเย็นในครั้งนี้ด้วยนะคะอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ 9-10 องศาเซลเซียสค่ะในช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะเป็นประจำทุกวันทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ